เรียนรู้ หนูทำได้ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูมีนิทานมาเล่าให้เด็กฟังนะคะหนึ่งเรื่อง ก็คือเรื่องนี้นั่นเองนะคะ แต่ว่าคุณครูยังไม่บอกชื่อเรื่องนะคะ คุณครูจะลองให้เด็กๆคาดเดา กันว่านิทานเรื่องนี้เป็นนิทานเกี่ยวกับอะไร เด็กๆนึกออกแล้วนะคะ ให้เด็กลองบอกผู้ปกครองของเด็กๆดูนะคะ ว่าเด็กๆคาดเดาเป็นเรื่องอะไร แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันตอนท้ายนิทาน ว่าเด็กๆคาดเดาถูกหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันก่อนเลยค่ะ
นิทานเด็กดี พี่ปอกับน้องป่าน ตอน เราแต่งตัวเองได้ เช้าวันหนึ่ง อากาศแจ่มใส แสงแดดอ่อนๆส่องเข้ามาในห้องนอน พี่ปอตื่นขึ้นมาก่อน ขณะที่น้องป่านยังหลับอยู่ พี่ปอจึงหันมาปลุกน้องสาว
ตื่นได้แล้วน้องป่าน
น้องป่านลืมตาขึ้นมาอย่างงัวเงีย ก่อนที่จะถามว่า
เช้าแล้วหรือคะพี่ปอ
เมื่อสองพี่น้องแปรงฟัน ล้างหน้า และอาบน้ำเสร็จแล้ว พี่ชายก็หันมาชวนน้องสาวว่า
วันนี้เรามาลองแต่งตัวกันเองดีไหม
ดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ต้องดีใจแน่ๆ ที่เราแต่งตัวเองได้
น้องป่านเห็นด้วย แต่ทั้งปอและป่านไม่เคยแต่งตัวกันเองมาก่อน เรื่องจึงไม่ง่ายอย่างที่คิด
แล้วเราจะใส่ชุดไหนกันดีล่ะคะพี่ปอ
น้องป่านสงสัย
เราต้องรู้จักหัดเลือกเสื้อผ้าเอง
พี่ปอบอก
วันนี้อากาศดี เราเลือกเสื้อผ้าที่ใส่สบายสบายแล้วกัน
พี่ปอเสนอ
ดีค่ะ เพราะน้องป่านอยากใส่กระโปรงอยู่พอดี
น้องป่านเห็นด้วย
เอ แล้วเราจะเริ่มใส่อะไรก่อนดี ชุดชั้นในหรือถุงเท้านะ
พี่ปอเอ่ยอย่างไม่แน่ใจ ก่อนลงมือแต่งตัวด้วยการหยิบถุงเท้ามาสวมเป็นลำดับแรก ทำให้น้องป่านหัวเราะขำ
เราต้องใส่กางเกงในก่อนไม่ใช่เหรอคะ
น้องป่านพูดแนะ
จริงด้วยสิ มา พี่จะช่วยใส่ให้
พี่ปอเอื้อเฟื้อ
จากนั้นพี่ว่าเราต้องใส่เสื้อ อ้อ เวลาสวมเสื้อก็ต้องระวังอย่าใส่ผิดด้าน เอาด้านหน้ามาเป็นด้านหลังนะ
พี่ปอสอน พลางหยิบเสื้อมาสวม น้องป่านจึงหยิบเสื้อมาสวมเองบ้าง
เอ พี่ว่าดูแปลกๆนะน้องป่าน ใส่เสื้อกลับด้านหรือเปล่า นี่ไง เอาด้านในมาเป็นด้านนอกนี่จ๊ะ
พี่ปอเอ่ยทัก
จริงๆด้วยค่ะ น้องป่านใส่เสื้อกลับด้าน มีตะเข็บรอยเย็บอยู่ด้านนอกด้วย <laughs>
น้องป่านขำตัวเอง จากนั้นพี่ปอก็หยิบกางเกงขึ้นมาสวม แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเด็กๆที่จะใส่กางเกงด้วยตัวเอง
พี่ปอคะ พี่ปอกำลังเอาขาทั้งสองข้าง ใส่ลงไปในขากางเกงข้างเดียวกันนะคะ
น้องป่านทัก พร้อมกับหัวเราะด้วยความขบขันในท่าทางของพี่ชาย ในที่สุดพี่ปอก็ใส่กางเกงได้อย่างถูกต้องเรียบร้อย ส่วนน้องป่านก็นุ่งกระโปรงได้สำเร็จเช่นกัน
การแต่งตัวไม่ใช่เรื่องยากเลย ถ้าเรารู้จักฝึกหัดนะคะพี่ปอ
น้องป่านออกความเห็น
ใช่จ้า ดูสิ เราสองคนแต่งตัวกันเองก็ได้
พี่ปอเอ่ยอย่างภูมิใจพลางหันมามองตัวเองและน้องสาว
แต่น้องป่านว่ามีอะไรแปลกๆนะคะ
น้องป่านมองดูที่พี่ชาย ก่อนเอ่ยทัก พี่ปอหันมามองดูบ้าง แล้วต่างก็หัวเราะออกมาพร้อมกัน เพราะทั้งสองคนใส่เสื้อสลับกันนั่นเอง
นั่นน้องป่านใส่เสื้อของพี่ปอนี่จ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่า
พี่ปอหัวเราะขำ
พี่ปอก็ใส่เสื้อของน้องป่านเหมือนกันนะคะ <laughs>
น้องป่านก็อดขำพี่ชายไม่ได้เช่นกัน ปอและป่านจึงต้องถอดเสื้อออกมาเปลี่ยนกันใหม่อีกครั้ง คราวนี้ทั้งคู่แต่งตัวได้เร็วขึ้น และสวมเสื้อผ้าของตัวเองได้อย่างถูกต้อง ก่อนที่ทั้งคู่จะหยิบถุงเท้าขึ้นมาสวม จากนั้นสองพี่น้องจึงหันไปหยิบรองเท้ามาสวม แต่ทั้งสองก็ต้องพบกับปัญหา เพราะพวกเขาไม่เคยผูกเชือกรองเท้ามาก่อนเลย
การผูกเชือกรองเท้าเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับเด็กๆอย่างเรานะคะพี่ปอ
น้องป่านบ่นขณะพยายามร้อยเชือกผูกรองเท้า จังหวะนั้นเองคุณแม่เดินเข้ามาเห็นพอดี จึงตรงเข้ามาสอนลูกๆทั้งสองผูกเชือกรองเท้าจนเสร็จเรียบร้อย นี่ลูกๆ แต่งตัวกันเองเหรอจ๊ะ เก่งจังเลย คุณแม่กล่าวชม ทำให้พี่ปอกับน้องป่านภูมิใจ
พวกเราขออนุญาตออกไปเล่นข้างนอกบ้านนะคะคุณแม่
น้องป่านเอ่ยขอ ได้สิจ๊ะคนเก่งของแม่ แล้วอย่าลืมใส่หมวกกันแดดกันด้วยนะ คุณแม่กล่าวเตือน ทั้งสองพี่น้องจึงไปหยิบหมวกของตนมาสวม ก่อนที่จะวิ่งออกไปเล่นนอกบ้านกันอย่างมีความสุข
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ นิทานของคุณครูสนุกไหมคะ เอ๊ะแต่คุณครูคิดไว้แล้วล่ะ ว่าเด็กๆทุกคนต้องคาดเดานิทานของคุณครูถูกต้องกันทุกคนเลยใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ในนิทานจะมีสองพี่น้อง เอ๊ะ ชื่ออะไรนะคะ ชื่อพี่ปอกับน้องป่าน นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าพี่ปอกับน้องป่าน ตอนเราแต่งตัวเองกันได้ ในนิทานเรื่องนี้นะคะเด็กๆ พี่ปอกับน้องป่านเขาทำ อะไรได้ตนเองบ้างคะ เขาอาบน้ำเสร็จแล้ว เขาก็แต่งตัวเองใช่ไหมคะ ใส่ถุงเท้า ใส่รองเท้าได้ด้วยตนเอง คุณครูเชื่อนะคะ ว่าเด็กๆสามารถทำได้ด้วยตนเองหลายอย่างเลย เดี๋ยวต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้การช่วยเหลือตนเองนะคะ ที่ง่ายๆที่เด็กๆสามารถทำได้ด้วยตนเองค่ะ เด็กๆสามารถทำอะไรได้ด้วยตนเองบ้าง การแต่งตัวด้วยตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการติดกระดุม ใส่เสื้อ ใส่กระโปรง ใส่กางเกง หรือการใส่ถุงเท้า เด็กๆสามารถทำกันได้แล้วใช่ไหมคะ การรับประทานอาหาร อุปกรณ์ที่ใช้ในการรับประทานอาหาร อย่างแรกคือถาดอาหารที่เป็นถาดหลุมแบบนี้นะคะเด็กๆ ใช้รับประทานอาหารที่โรงเรียน ช้อน ส้อม เป็นสิ่งสำคัญและจำเป็น ใช้สำหรับการรับประทานอาหาร แก้วน้ำพร้อมน้ำสะอาด เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ เราจะมารับประทานอาหารกันค่ะ โดยเราจะวางถาดอาหารไว้ด้านหน้าของเด็กๆ เด็กๆถือช้อนที่มือด้านขวา และถือส้อมที่มือด้านซ้าย เอาไว้ช่วยในการรับประทานอาหาร มารยาทในการรับประทานอาหาร คือไม่พูดคุยระหว่างรับประทานอาหาร เคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืน การใช้ห้องน้ำห้องส้วม การใช้ห้องน้ำห้องส้วมที่ถูกวิธีคือ เมื่อเด็กๆทำธุระเสร็จแล้ว ให้เด็กๆนำที่ฉีด ฉีดทำความสะอาดให้เรียบร้อย หลังจากนั้นให้เด็กๆราดน้ำ หรือกดน้ำทุกครั้ง เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากการเข้าห้องน้ำ ให้เด็กๆล้างมือให้สะอาดทุกครั้งด้วยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สิ่งเล็กๆที่คุณครูเชื่อว่าหนูทำได้ ให้เด็กๆลองฝึกหัดกันดูนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ